ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าข้อมูลในสาขาวิชาที่สอน ทั้งในหนังสือ ระบบอินเทอร์เน็ต บทเรียนสำเร็จรูป โปรแกรมสื่อการสอน มาประกอบแผนการจัดการเรียนรู้ และสร้างพัฒนาสื่อการสอนในรายวิชาสุขศึกษา และวิชาวอลเลย์บอล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนมากขึ้น รวมทั้งการเข้าร่วมอบรม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ ทำให้การเรียนการสอนมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นอย่างดี ตัวบ่งชี้ 5.4 การประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าศึกษาจรรยาบรรณของครู และการประพฤติตนตามจรรยาบรรณด้วยความเต็มใจ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ เพื่อนร่วมงาน ไม่เคยถูกตักเตือน กรณีประพฤติผิดจรรยาบรรณของวิชาชีพ ตั้งใจมอบความรู้ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ และนำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาในระดับจังหวัด ได้รับรางวัลชนะเลิศ และเข้าร่วมการแข่งขันระดับภูมิภาค และระดับประเทศ จนได้รับรางวัลต่างๆ เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน จังหวัด ดังต่อไปนี้ 1. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ ทีมเดี่ยวชาย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกจังหวัดหนองบัวลำภู 2. นำนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมจังหวัดหนองบัวลำภู ประเภททีมชุดชาย ร่วมแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษารอบคัดเลือกระดับภูมิภาคที่จังหวัดขอนแก่น ตัวบ่งชี้ 5.5 การมีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ข้าพเจ้าได้ให้ความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรม ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ร่วมกิจกรรมของชุมชน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน และให้บริการต่อชุมชนด้วยความเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ และปลูกฝังให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ชุมชน สังคม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม เช่น การเข้าร่วมเป็นกรรมการการตัดสินกีฬาเทศบาลสุวรรณคูหา การออกเยี่ยมบ้านนักเรียน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลของนักเรียน ในการช่วยเหลือและส่งเสริมนักเรียน ร่วมเป็นกรรมการตัดสินมวยไทย โรงเรียนดงมะไฟวิทยาคม การจัดกิจกรรมกีฬาสีภายในต้านยาเสพติด การเป็นเจ้าหน้าที่พสน.ออกตรวจพื้นที่เสี่ยงให้กับชุมชน และได้รับรางวัลครูดีศรีสุวรรณ ประจำปี 2565